ครับวันนี้อยู่กับช่อง 3T MLC นะครับวันนี้
ชาติสร้างสรรค์ ในสิ่งที่เรา นะไม่ใช่ว่าไม่ใหญ่นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ มาจากแม่ฮ่องสอน พบป่าตองตึงครับ จะมาดูเห็ดถอบสักนิดหนึ่งครับผม ว่าจะมีหรือเปล่านะครับ หรือว่ามีคนมาหาแล้วนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ข้างทางนะครับ ตีไว้เผื่อคนหาที่ อื่น นี่นะครับ นี่ โอ้ไม่เหลือแล้ว รอยอะไรนี่คือรอยอะไรนะครับ นี่ รอยขูด ไหนมีไหม ขูดดิ นี่ไงไม่ใช่ อ่ะ หาดูดีๆ โอ้ มีแต่รอย <laughs> ไม่ออก มันยังนั่นอยู่ เข้าแด้อยู่ ปกติถ้ามีนะ มันปกอยู่ โผล่มาเป็นน้อย นี่นะครับฟุกมาเจอนะครับ นี่ เอามือถูๆนะครับ นี่ เอามือขูดเอาเลยนะครับดูนี่ 3 ลูก นี่ ไปได้แล้ว อ้าวเห็ดถอบเดินได้เหรอเนี่ย อ๋อนี่ นี่ 3 หน่วยปอกล็อกแป๊กเล็ก นี่ครับ <laughs> มาทีหลังเผื่อจะดังกว่าคนอื่นนะ นี่ครับพอได้กินครับวันนี้ พอได้แกง เพิ่งออกครับ